สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชมรถ vigo สี่ประตูนะครับ เป็นรุ่นใหญ่ นะครับ ติดตั้งเป็นชุดเครื่องเสียงรุ่นใหญ่นะครับ สิบสอง นิ้วหลังเบาะมาฟังเสียงกันก่อนครับ
คอยบอกหัวใจ ว่าไม่ใช่วันของเรา ก้มรับความเศร้า สู้กับความเหงาไปก่อน เมื่องานเสียหลัก ความรักก็โดนตัดรอน ความแพ้เที่ยวมาบั่นทอน ขอวอนหัวใจอย่าท้อ ทุกอย่างต้องรอ เจ็บก็หลบมุมซ่อมใจ สู้เขาไม่ได้ ก็อย่าไปโทษใครก่อน โชคไม่ยืนข้าง เส้นทางเต็มด้วยดงตอ วันนี้แรงเราไม่พอ ต้องรอไปก่อนใจเอ่ย เจ็บให้คุ้นเคย แต่ขออย่าเอ่ยคำยอม ช้ำเพื่อฝึกซ้อม ให้ใจพร้อมสู้คำเย้ย อาจเสียน้ำตา แต่อย่าเสียกำลังใจเลย สิ่งหวังยังไม่ลงเอย ท่องคำว่าสู้เอาไว้ คอยปลอบหัวใจ ว่าไม่ใช่วันของเรา วันนี้ซึมเศร้า แต่เรายังมีวันใหม่ ชีวิตยังอยู่ ต้องสู้ให้เป็นนิสัย ถ้าใจยังไม่ยอมพ่าย คงได้มีวันของเรา
โอเคนะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เริ่มต้นนะครับจากเครื่องเล่นนะครับ เป็น จอ Android Lenovo นะครับ เน้นลูกเล่นเยอะๆ เน้นคุณภาพเสียงต้อง Lenovo นะครับ คราวนี้จะตั้งเป็นชุดรุ่นใหญ่นะครับ เป็นชุดนี้เลยนะครับ สามารถแคปหน้าจอแล้วก็เข้าไปจองคิวได้เลยนะครับ ติดตั้งกันทุกวันนะครับ ชุดนี้โปรโมชั่น หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท คู่หน้าลูกค้าเปลี่ยนเป็น ดี เอส สิบแปด อี เอ็กซ์ แอล โครงแดง นะครับ แล้วก็คู่หลังนะครับ ในชุดเป็น ดี เอส สิบแปด Pro นะครับ เอฟ ยู แปดจุดสี่ นะครับ ปรีนะครับ เป็น ดี เอส สิบแปด อ่า เป็น X อี เอ็กซ์ เจ็ดสิบเจ็ด Power Amp นะครับ รุ่นใหญ่จาก ดี เอส สิบแปด อี เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อยจุดสี่ นะครับ แล้วก็ X หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง สิบสอง นิ้ว X นะครับ เพิ่มเติมงานเปิดหน้าดอกนะครับ ตู้หลังเบาะนะครับ รับประกันว่า หน้าสั่นนะครับ มันกว่าแน่นอนนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ